สวัสดีครับ มีของมาส่งอีกแล้ว รอบนี้ก็จากแคมเปญเอ่อ Shopee Mid Month เดี๋ยวมาดูกันว่าสั่งอะไรมา ตอนที่ไปกระบี่คราวที่แล้วเนี่ย ก่อนเนี้ยถ้าใครดูช่องจะเห็นว่าผมจะใช้ตัว GoPro ตัว GoPro ตัว Max ที่สามารถถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ ก็ไปไปกระบี่มา แล้วก็เอาไปลองถ่ายใต้น้ำดู สรุปน้ำเข้าพังซ่อมไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องซื้ออันใหม่มา อันนี้ซื้อจากนี่นะครับ Extreme Go GoPro นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เกาะหัว นี่ GoPro Hero เก้า นะครับ ก็มีรับประกันจาก เมนตาแกรมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองแกะดูว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ถ้าตัวนี้ได้มาในราคาหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นร้อยเนี่ยแหละครับ นะครับ ซื้อมาในแคมเปญของ Shopee Mid Month นะครับ ก็ใช้คูปองใช้ส่วนลดนะครับ ซื้อมาจากร้านนี่นะครับ Extreme Pro Extreme GoPro นะครับ ก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ใช้คูปองส่วนลด ใช้หลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่ได้ส่วนลดที่ถูกที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Shopback เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้ Shopback เพื่อได้ส่วนลด เอ่อ ไม่ใช่ส่วนลดติ Shopback เนี่ยได้ตัว Cashback กลับมานะครับ ถ้าใครเคยใช้ GoPro ตั้งแต่รุ่น แปด ก็จะเห็นว่าถึงตัว Max ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่า GoPro เนี่ยวัสดุของ Packaging เขาเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกใสๆอยู่ด้านบนนะครับ แต่พอมากลายเป็น GoPro เก้า ตัวนี้นะครับ รูปแบบของ Packaging เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณะของเขาเรียกอะไรกระเป๋า เดี๋ยวเราเรามาแกะกันดู กล่อง GoPro นะครับ Hero เก้า Black นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีกล้องหน้านะครับ เอ่อ ความ ความชัดของกล้องเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับ ก็ถ่ายได้สูงสุดเนี่ย ห้าเค นะครับ ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ และ สี่เค ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงกันน้ำ สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเราต้องซื้อเคสกันน้ำสำหรับสินค้าตัวนี้อีกทีนึงนะครับ เอ่อ และสามารถนี่นะครับ และสามารถ live streaming ด้วยความชัดแบบ Full เอช ดี ได้นะครับ ตัวนี้มีตั้งแต่ น่าจะจำไม่ผิดตั้งแต่ตัว เจ็ด แล้วนะครับ ที่สามารถไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับ ได้ด้วยตัว GoPro เองนะครับ ที่ดีที่สุดคือตัวนี้คือเป็น Hyper Smooth สามจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นฟีเจอร์ที่เด่นที่สุดของกล้องตัวนี้ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ ดึงเลยนะครับ ก็เราเริ่มแกะแล้วนะครับ ก็ดึง ไม่มีเลย อันนี้ก็เป็นกระดาษกับ อย่าลืมนะครับ เก็บรับประกันไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้รับประกันจากเมนทาแกรมนะครับ ที่เป็นคนนำเข้าของโก GoPro ในประเทศไทยนะครับ นี่คือกระเป๋า GoPro GoPro เก้า นะครับ เออ ผมว่ามันดีอะ ราคาหมื่นกว่าบาทได้กระเป๋าเลย จะได้ไม่ต้องไปซื้อแบบใน Shopee มานะครับ กระเป๋าสำหรับเก็บ GoPro เดี๋ยวเรามาลองเปิดดู เปิดออกมาปุ๊บ โอ้โห เจออะไรบ้างเนี่ย อ่ะมาดูข้างบนก่อน ข้างบนก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆ นะครับ ก็มีสติกเกอร์เนาะ สติกเกอร์ก็จะมีตัวใหญ่หนึ่งตัว แต่ก่อนให้ตัวใหญ่มาสองตัวนะ แล้วก็มีตัว โอ้โห เออ ตัวนี้ตัวใหม่ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็จะมีสีน้ำเงิน เออ ผมชอบสีน้ำเงินอะสีน้ำเงินโอเค นะครับ มีสติกเกอร์มาให้ แล้วก็มีพวกคู่มือต่างๆ ถามว่าอ่านไหม โอเค วางไว้ตรงนี้ครับ ก็มาดูตัวกล้องกันนะครับ ก็จะมีสาย เอ่อ ยู เอส บี C to ยู เอส บี นะครับ ปกติมาให้หนึ่งเส้น ต่อมาก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มาให้หนึ่งอันนะครับ นี่ก็เป็นตัวแบตเตอรี่เนาะนะครับ มีตัวติดหมวกกันน็อกมาให้ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัวล็อก ล็อกกับไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวล็อก อันนี้ก็จะมีมาให้นะครับ มาดูตัวกล้องกัน ตัวกล้องก็มีติดแผ่นกันรอยจากกล้องหน้ามาหนึ่งอัน ตัวเลนส์หนึ่งอัน แล้วก็ตัวจอมอนิเตอร์ด้านหลังหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ห้องกรอบด้วยกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดู กระดาษธรรมดานี่แหละครับ ฉีกไปเลยนะครับ โอเค ผมว่ากล้องมันอ้วนขึ้นนะ ถ้าเทียบกับ GoPro Max ที่ผมเคยมีหรือ GoPro ตัวเก่าที่ผมใช้เป็น GoPro เจ็ดเนี่ย ผมว่ามันอ้วนขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกกับไม้เนาะ ก็จะเป็นตัวล็อกเหมือนกับตัว เจ็ด แปด เนี่ยเหมือนกัน GoPro Max ก็ด้วยนะครับ GoPro Max เหมือนกัน ผมมีขาตั้งของ GoPro เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่แบตกันนะครับ แบตเตอรี่อยู่ด้านด้านข้างนะครับนี่นะ แบตเตอรี่อยู่ด้านข้างตรงนี้ วิธีใช้ก็ดึงใช่ไหมดึง ดึงตรงนี้แล้วก็ง้างออกมานะครับ ก็จะเจอกับช่องแบตเตอรี่ แล้วก็ช่องใส่ตัว micro เอส ดี นะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไป micro เอส ดี ผมอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน ก็ใส่ไปด้านข้างนะครับ ด้านข้างกับแบตเตอรี่ตัวนี้นะ น่าจะคล้ายๆกับรุ่นเก่าๆแหละนะครับ ก็ใส่เข้าไป เออ แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้สีฟ้านะ ตัดกับสีดำนี้จะได้มองเห็นนะครับ ก็เวลาใส่ก็ดึงตรงนี้นะครับ มันเป็นเกลียวล็อกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะครับ ปุ่มใหญ่ใหญ่ขึ้นถนัดมือขึ้นนะครับ โอเคเลยแหละนะครับ อ่ะลองเปิดดูก่อน ยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ ติดไหม โอเค ติด อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ โอเค เริ่มใช้งาน เดี๋ยวเราลองมา setup เบื้องต้นกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจอ touch screen เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย เดี๋ยวผมหลบแสงก่อน โอเค อ่ะ เราก็ตั้งภาษานะครับ มีภาษาครบหมดเลย ยกเว้นภาษาไทยนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ เพราะเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ โอเค แล้วก็ โอเค อันนี้เป็น legal sub นะครับ ก็กด agree ไปยอมรับนะครับ จี พี เอส เปิดไหมตัวไหนก็ผมก็เปิด เหตุผลที่ต้องเปิดเพราะว่าเวลาเราเอารูปกลับมาใช้เนี่ยครับ เวลาเราเปิดใน Photo ใน Mac เนี่ย เราจะเห็นรูปของเราอยู่ในสถานที่ที่เราไปมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ดี หรือเราเปิดใน iPhone อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นนะครับว่า location ของวิดีโอหรือรูปที่เราถ่ายเนี่ย มันถูกปัก จี พี เอส ไว้แล้วนะครับ อันนี้อันนี้เราเปิดไปเลยนะครับ เรามี GoPro App เรียบร้อยยัง ก็มีแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมไป connect ต่อนะครับ โอเค อันนี้ผม skip ไปก่อนนะครับ skip setup ไปก่อน โอเค เราตั้งเวลานะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่ สิบหก เดือนเจ็ด เอ้ย เดือนหกสิ เดือนหกนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก ใช่ไหม สิบหก โอเค ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อาจะได้แล้ว วันที่ตั้งเวลาก่อน ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย ดูนาฬิกาก่อนกี่โมงแล้ว ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นะครับ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด ก็ตั้งเวลาไว้ สิบ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ห้าสิบเก้า แล้ว ห้าสิบเก้า เอ เอ็ม ผมตั้งไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแล้วกัน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้อง GoPro นะครับ GoPro Hero เก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปลองถ่ายวิ่งกันดูนะครับ เดี๋ยวออกไปวิ่งกันนะครับ แล้วลองดูว่า GoPro Hero เก้า ตัวเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แตกต่างจากคลิปก่อนๆที่ผมเอาไปวิ่งแล้วไปถ่ายดูยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ